เข้าช็อปแบรนด์เนมครั้งแรก ก็มีความตื่นเต้นนิดนึง เพราะไม่รู้ว่าจะเจอ เอส เอ ที่เขาแบบโอเคหรือเปล่า เราเข้าช็อป Celine ที่พารากอนสรุปก็คือเจอ เอส เอ ที่แบบน่ารักแนะนำดี เราใช้เวลาซื้อแป๊บเดียวมาก เพราะว่าเรามีใบที่แบบเล็งมาในใจอยู่แล้วคิดมาสักพักแล้ว นั่นก็คือ อะไรเอ่ย อ่า เป็นนาง wallet จ้า นาง wallet สีดำ หนัง calfskin อะไหล่ทองแบบนี้ น่ารักอะ แล้วหนังเขาก็จะแบบหอมๆ เป็นหนังเรียบๆแบบนี้ ใบค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะ ใส่กระเป๋าแบบจิ๋วๆพอจะได้อยู่ นี่ตอนที่ไปอยู่หน้าช็อปก็คือหยิบสีอื่นมาแกล้งๆ แต่ใจอะคือพุ่งมาสีดำอย่างเดียว ทรงจะคล้ายๆใบเก่าของเรา แต่ว่าใบเก่าเราจะใหญ่กว่านิดนึง ใบเก่าเราใช้จาขอบ จาขอบก็ดีนะ แบบใช้ไปนานๆแล้วหนังน้องก็จะแบบค่อยๆนิ่ม ข้างในก็จะเป็นสามพับแบบนี้ แล้วก็จะมีตรงกลาง เป็นที่ใส่เหรียญพับไปพับมา ที่เปิดข้างหน้าเป็นกระดุม ค่าตัวน้อง ยี่สิบเอ็ดเค จ้า น้องใส่บัตรได้ประมาณ ห้าหก ใบ แล้วคือใบเก่าเราใส่บัตรเป็นแบบสิบกว่าใบอะ ก็ต้องมีน้องที่ต้องโดนคัดออก เราช่องใส่แบงค์เขาก็หยิบแบงค์ง่ายมากเลยนะ เลือกสีดำมาเพราะว่าเลอะยากแล้วก็ถูกโฉลกจ้ะ ข้างๆก็จะประมาณนี้ หนาๆนิดนึง ฮ่า